หวาน เป็น เร็ง เป็นมะเร็งเบาหวาน เส้นเลือดอุดตัน เฮีย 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 พี่น้องว่าเข้ามาเยี่ยมเยียนไอ้เฮีย นี่เฮียเฮียไอหรือสั่งเสียเนี่ย
ไอ
ไอ
สวัสดีครับ
พี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รีบตบมือให้เขาซะนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะไม่มีเขาให้เราตบมือ
กูไปไหนอ่ะ
กลับกรุงเทพไง
ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังไงยังไงศพก็ต้องอยู่กรุงเทพ
ครับ ตลกใหญ่แล้ว โอ้โห โอ้ คอยมีชีวิตชีวาหน่อย โอ้ของจริงหรือเปล่าเนี่ย
อยากรู้ก็ลองจับดูสิคะ
อ้าวมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย เฮียลูกยืมไม่ได้
เฮ้ยได้ ก็เด็กมันช้า
เฮียยืมไม่ได้
โอ้ เป่งปัง เฮ้ยเจอกันช้าไป
เด็ก
เด็กอย่าว่าแต่กูคิดมึงก็คิด กูรู้ไอ้เท่ง
พี่ไม่ได้คิด
ให้พ่อมึงตาย เออ
เสียดายพ่อกูตายไปนานแล้ว
โอ้ยจะแตกไว้เนี่ย ชื่ออะไรลูก
ค่ะ
น้องอะไรเนี่ย
ชื่อน้อง <laughs>
อ่ะไม่ต้องตอบลูกพรุ่งนี้โทรบอกเฮีย
ชื่อเฟอร์บี้ค่ะ
โอ้ เฟอร์บี้ เนี่ยคืนนี้กูจะเล่นทั้งคืนเลย เฟอร์บี้ไปพักผ่อนลูกไปนะ
ค่ะ
อ่ะมานั่งกับเฮียที่มา อืมนั่งให้มันเต็มเต็มสิจ๊ะ
พี่น้อง จับตูดหนูทำไมเนี่ย เมียไม่มีให้จับไง
อ้าว อ้าวแล้วกูจับแล้วกูเอาไว้ที่เก่าเปล่า
เออ
เออก็ไม่ได้เอาติดมือมาใช่ป่ะ
เออ
กูรู้มึงก็คิด
กูบอกแล้วกูไม่ได้คิดกูพูด
เอา
แขวนพระเลยที่หาย
ไปดิ ไปลูกไปพักผ่อนลูกไป
ไปไป
ค่ะ
ไปไปพักผ่อนจ้ะ
อืม
โอ้ส่ง
ไหนหันหลังสิลูก หันหลังหันหลังโอ้สักห้าแถวด้วย
ไปสักทำไมห้าแถวไม่สักสองแถววะ ถ้าจะเข้าซอยได้
สองแถวมันช้าค่ะหนูชอบอะไรเร็วๆอะค่ะ
สองแถวช้า
ไม่ใช่รถสองแถวอาจารย์หนูก็บอกว่าสักกระแทงไม่เข้า อย่างนี้เลยกูแทงทะลุถุงน่องเลยล่ะ ใช่ป่ะกูรู้มึงก็คิด
สองกูพุทธใส่ภาพกูพุทธ
มีความสุขของมึงเนี่ย ไปพักผ่อนลงไป
ค่ะ
อ่ะ
จัง ไปพอแล้วหยุดแล้ว
อะไรนะ
หยุดแล้วพอแล้ว
อยู่เฉพาะวันนี้
จ้ะ อารมณ์เสียแต่ขึ้นเครื่องมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็นั่งเครื่องจะถึงเชียงรายอยู่แล้วดูกัปตันแม่งหลับในพาเลยก็ถึงนู่นเนี่ยแม่สายดีกูไหวตัวทันโดดลงมาก่อน
สาบานมึงพูดจริงให้พ่อมึงตาย
จ้ะ ดูแลเฮียหน่อย
ครับเฮีย ไปไปกันไหมคืนนี้ ยังไงยังไงผมจะดูแลเฮียเองเฮีย
ไปไหน เออดี
เพราะผมเป็นหมอประจำตัวของเฮีย
ดีมาก ดูแลกันหน่อย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเฮีย
มึงจะบ้าหรือไงเท่ง
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมึงยังถามกูว่าทำไม มึงเห็นว่าเนี่ยอะไร
บันได
อ่าแล้วถ้าล่วงไปเป็นยังไง
ไปหาหมอ
มันจะตายเลยเท่ง
ตายก็เผาไง
เออเห็นเข้าเห็นเข้า
อยากให้เฮียมาเห็นนี่นี่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย
อ๋อ
มาเชียงรายนึกถึงเพลงอะไร
กราบวิงวอนพ่อคุณเมงลายลูกมาถึงตอนบ่ายสองโมงสี่สิบ ไอ้ส่งให้งี้ก็ยาว
เป็นเฮียทั้งหมดเลยนะ ชิบหายร้องอย่างกับลูกวัวพวด
ลูกวัว
ร้องอย่างกับลูกวัวลูกวัวคลอด
ลูกวัวคลอด
ลูกวัวพวดเลย เออ เดี๋ยวยังไงเฮีย
มันไม่ค่อยสบาย
ตอนนี้ผมแนะนำเฮียต้อง งดของมันทุกอย่างนะครับ
อ๋องั้นต้องเลิกกับเมียแล้ว
อ๋อทำไมอ่ะ
มันที่สุดแล้ว เออ
ของมันนะพวกมันนะของมันนะ
อาหารที่ทอดทอดนะนะ
อาหารทอดทอด
โอ้ต้องลดหน่อยนึง
งด และโดยเฉพาะ เฮียจะมากินอาหารทางปากไม่ได้แล้วต้อง กินทางสายยางก็แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เฮียเป็นเบาหวานอยู่แต่ไม่เป็นไร แกเป็นคนที่ดูแลเฮียถ้าเฮียตายไปแล้วก็
เฮีย
แกอย่าลืมสืบทอดเบาหวานของเฮียนะ
มันไม่น่าสืบทอดเฮีย
อืม
ชีวิตเฮียเกิดมาผมดูแลเฮียตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะ
ค่ะ
เป็นตาแดง
อืม
ผมก็รักษาตาแดงหายพอตาแดงหายปั๊บ
เออ
เป็นขี้กาก
ก็
ข้างขาสองขา
สองขา
แล้วคืนนอนเฮียเกาดังแควกแควก
เขาเรียกลีด
ลีด
อืม
พอขี้กากหายปั๊บ
โอ้ โอ้ยชั่ว
เฮียกลัวเข็ม
กลัว นิดเดียวก็พอแล้วแค่เลย นิดเดียวพอแล้วโอ้รู้กันทั้งเชียงราย อันนี้ตูดปลอมบอกบอกด้วยตูดปลอม
ปลอม
ไม่ใช่ตูดจริง
ตูดปลอมแต่เหม็นเหม็นจริง
ไม่ต้องฉีดแล้ว
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวหน่อยนึง
มึงก็ทำให้กูเลอะจนน้องเอ้ย
วัดประหลอดวัดไข้นิดนึงว่าวันนี้เฮียมีไข้เปล่า
โอ้ เอ้ยแล้วโจ๊กมึงจะใส่น้ำปลาทำพ่อมึงเหรอเนี่ย
ร้านนี้มันทำอ่อนเค็ม นะวัดประหลอดนิดนึง สักแป๊บ
เฮ้ย
อ่ะ
ผิดแล้ว
อ้าวใช่ใช่ใช่ผิดแล้วลืมลืมลืมโทษทีโทษทีโทษที โอ้มีไข้หรือเปล่า
มีไข้ไหม
ไม่มีไข้
มีอะไร
มีขี้
มีขี้ เออเอ็งนี่มันชอบตลกจริงๆนะไอ้ฟูนะ เออ อะไรอีกเนี่ยฮะ
ไปเลยสองสามสี่ห้า
ไม่ใช่ไหม
ไม่ลองดูว่าตังเปล่า
อ๋อ
แล้วหัวใจเฮีย
โอ้เนี่ยเนี่ยเล่นกันจนจะเป็นผัวเมียอยู่แล้ว
เล่นกันจนเมียไม่มาคอนเสิร์ตแล้วไง
เออ เมียหึงเลยดิ
เออเอางี้เฮีย
อืม
เช็คคืนสมองแป๊บเดียวเฮีย
ได้ได้ได้
เสร็จเลยเฮียเสร็จเลยเฮีย
จะได้พักผ่อนนะ
ครับ
ระวังไฟดูดนะลูกนะเออเหล็กมันมีไฟลูกอืม
สมองดีเฮีย เออ เออ
นะ
โอ้ย
เออ โอ้ยไอ้ ไอ้ ไอ้ ตายเลยไอ้สัส
เอาเฮียไปไหนเนี่ยกูอยู่นี่ ไอ้เฮียใครยิงเฮียเฮียลง เฮียลงใครยิงเฮียเนี่ย ใครยิงเฮีย
ไม่มีใครทำเฮีย ถ้ากูคอหักตายไปทำไงเท่ง แล้วกูถามมึงนิดเดียวกูถามนิดเดียว ไอ้เท่งกูถามมึงนิดเดียวเนี่ย
ผมนึกไม่ถึงมันจะขนาดนี้เนี่ย
โอ๊ยมึงต้องนึกไอ้เท่ง ไอ้เจี๊ยทำไงมึงต้องนึกแล้ว
เนี่ยต่อไปเนี่ยเป็นบทเรียนแล้วต่อไปกูไม่ได้อย่างนี้แล้วแล้ว
มึงโอ้ยกูไม่เชื่อ มึงเชื่อกูกูใจหายมาก ขนาดกูเจ็บคอเลย กูเจ็บคอกูงอเข่าเนี่ย โอ้ไม่เอาแท่งอย่างนี้ไม่เอา
โอ้
มึงอย่าเพิ่งดูรถดูกูก่อน ดูกูก่อนถามก็ดูกูก่อน โอ้เท่งเอ้ย มึงสักแต่เจ้าหาย เฮ้ยดูกูก่อนเถอะ โอ้ยเปียกเปียกหมด
อ่าหัวหน้า
แม่งเลย
เดี๋ยวเนี่ย
ตอนนี้ย้อยลงตูดกูหมดแล้ว
เนี่ย เนี่ย ใครไปล็อกล้อมึงใช่ไหม
เออ ใช่ กูคนล็อกล้อแต่ทีนี้กูอยากรู้ว่าใครคนถีบ ไม่เกี่ยวกับล็อกล้อเท่ง
ทุกทีกูก็ถีบเคยหงายท้องนะถ้าถีบปั๊บ ถ้าไม่ล็อกนะถีบปั๊บมันก็ไปตาม
ใช่ตามกูอาจจะไปนู้นก็ได้
มึงก็ไหลไปไงมึงล็อกล้อทำไม
ไหลไหลไปไหนเท่งกูกลัวไหลไปนู่น
ต่อไปสัญญาห้ามล็อกล้อ
กูจะล็อกล้อ โอ้โหมึงไม่ห่วงกูไอ้เท่ง
เมื่อกี้
มึงดูหน้ากูล่ะ
เออ
เออนี่แหละไม่มีเลือดแล้ว
เมื่อกี้บารมีพ่อขุนเมงรายมารับไว้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เท่ง
มานั่งนั่งต่อ
เออ โอ้มึงดูที่นี่ขนาดถังยังปี้ มึงดูนี่มึงดูไอ้แท่งที่มันเล่นเนี่ย ถังบี้ขนาดเนี้ย
ก็รู้ว่าจะหงายท้องก็รู้ว่าจะหงายท้องมึงก็ต้องหลังมาข้างหน้าอะไรโง่
โอ้ยกูไม่ทันตั้งตัวหรอกแท่ง
เอามานั่งเร็ว
โอ้ยยังยังให้กูนั่งเร็วด้วย
เพราะส่วนตัวเฮียยืมไม่ได้ เนี่ยพกเด็กบัญชีมันก็บ่นมึงกับกูเนี่ย
ว่า
ไอ้เฮียสองตัวทำไม่ทีเรื่องหมด
กูดีคอไม่เป็นไรเท่ง
ดีโอ้นี่ดีว่ากูไปไปทันนะเนี่ย
กูไม่เกี่ยว กูงอเอง
ไม่มีใครรอบยิงเฮียนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีมึงนี่แหละ ตายเพราะมึงเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเฮียไม่มีอะไรนะหมดแล้วนะ